เห็นถึงความตั้งใจของทุกคนแล้วข่อยพร้อมแล้วเด้ สิสิเปิดร้านรับซื้อของเก่าและก็ขยะรีไซเคิล
เอาเป็นว่า งานนี่ข่อยทุ่มสุดตัวและกับหัวใจ
ได้เลย
ต้องสิต้องสิ
เลย
เนื่องในโอกาสที่นาดารากับอาทิวได้ร่วมกันเปิดร้านเก็บขยะอย่างเป็นทางการในมื้อนี้ขอเชิญทั้งสองคนบอกอย่างจักหน่อยนะจ้า
อ๋อ อัน ที่มื้อนี้ดารากับไอทิวเปิดร้านเก็บขยะก็เพื่อที่สิรับซื้อขยะรีไซเคิลจากพ่อแม่พี่น้องชาวซาเล้งบ้านเฮาสิได้บ่ต้องเอาขยะไปขายไกลๆร้านเฮาสิรับซื้อในราคาที่สมเหตุสมผลเฮือนผู้ใดมีของเก่าแบบบ่ใช้แล้วเอามาขายเฮาเด้อจ้า
ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมงาน แต่งงานผมกับดารา
อวยพรอวยพรร้าน
ขอโทษครับผมบอกผิดครับ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานเปิดร้านเก็บขยะของเราสองคนนะครับ ร้านของเรามีสโลแกนว่า เก็บขยะเอาไปขายได้เงินลดมลพิษครับผม
ลุงและบรรดาชาวบ้านซาเล้งมาแสดงความยินดีกับทิวและดาราลุงขอเอาใจช่วยขอกิจการเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยนะ
ขอบคุณนะครับลุงขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับลุงครับขอบคุณหลายๆด้วยครับ
ดารา
คุณผู้ตะวัน
นี่ครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับดาราทิวแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ตัดสินใจเลือกร่วมงานกับ พี พี Recycle ของเรา
ขอบคุณหลายๆจ้า จังไหน ดาราก็ขอขอบคุณคุณผู้ตะวันเจ้าของบริษัท พี พี รีไซเคิลประเทศไทยจำกัดที่อยู่เบื้องหลังของพวกเขาทุกคนเลยค่ะ
เอาละเอาละครับพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาขอเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกคนไปม่วนซื่นกับพวกเฮาพิณอีสานบันเทิงศิลป์
ขอให้ฟ้าจัดสรร ให้อายนั้นเป็นบอยเฟรนเดอร์นางน้องสิหักเธอ อันที่เดอ เดไอ ได้ สิหัก อายเทียมฟ้า จัดสรร อยากเป็นแฟนอายขอฟ้า จัดสรร
ขอเสียงนะจ้า เชิญ
อยู่ฮัลโหล งานแข่งอยากห้องแห้งๆอายคือสเปคน้อง What to do จังสิได้กินดอง so sing a song ว่าน้อง I love you เด้อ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 อายเด้อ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 อายเด้อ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 เด้อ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 อายเด้อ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 อายเด้อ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 